คลิปนี้กบเล่นหลามจะมาเล่น map Murder Mystery สอง ในเวอร์ชันพรางตัวนะ
ดูการแต่งตัวของพวกเราสิเนียนจนฆาตกรหาไม่เจอแน่นอนเลยเว้ย
การแต่งตัวแบบนี้จะทำให้กบเลี่ยนหลามมีชีวิตรอดได้หรือไม่ไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map Murder Mystery สอง ในเวอร์ชันพรางตัวกันนะ
เย้
เย้
นี่เลยทุกคนครับดูสิ การพรางตัวสุดเนียนของพวกเราเป็นไงล่ะหอย
เออ ฉันว่าพวกนายอ่ะเนียนนะเว้ยแต่ของฉันเนี่ยหัวเหลี่ยมๆโผล่เต็มเลย
เออ เออ ฉันก็เหมือนกันนะต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะเนียน
แต่ของเอเลี่ยนอ่ะมีส่วนที่ใหญ่กว่าต้นไม้อีกนะเว้ย
อะไรอ่ะ
หัวยังไงเรา
เออ ก็จริงแหละดูดิหน้ายื่นออกมาเลย
นายลองหันหลังดูซิจะเนียนไหมลองหันหลังเข้ากล้องหน่อยสิ
อาจารย์
โอ้ยโอ้โห
ว้าย
โอ้เนียนเลยเนี่ยแสดงว่านายต้องแอบด้านนอกไว้ถึงจะเนียน
น่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ฉลามนี่คือเหมือนมีคนเอาหัวนายมาแช่ตู้เย็นน่ะ
<laughs>
แต่ฉันว่านะเราอาจจะเนียนได้แค่ประมาณตาหนึ่งไงส่วนที่เหลือน่าจะไม่เนียนแล้วเพราะคนน่าจะรู้หมดในห้องไง
ใช่แล้วอ่ะ
เอาจริงๆนะฉันว่าแค่เข้าไปก็อาจจะไม่เนียนแล้วเว้ยตัวเด่นมากเลยเนี่ย
<laughs>
เออนั่นแหละทุกคนครับไปดูเลยดีกว่านะครับใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ
ไปลองเล่นกันเล
เอ
ย
ไป
อ ได้เวลาไปแล้ว
อ้าวทุกคนครับคือผมเข้ามาในเกมแล้วคือทำไมชั้นกล่องไม่มีวะเนี่ย
เฮ้ยนายลืมเอากล่องมาเหรอเจ้ากบ
เออกล่องนายพังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะทุกคนครับ
เอ้ยเอ้ยจะขอลองซ่อนก่อนนะเว้ย
เออ ขอเนียนด้วย
เออ
เอ้าเนี่ย
เอเลี่ยนในลองเนียนนี้โอ้โหคือแบบนี้โคตรเนียนแต่ว่าเตี้ยไปหน่อยแล้วต้นไม้ในนี่
อ่ะ ว่าเป็นพุ่มเล็กพุ่มน้อยไง
เฮ้ยแต่ของฉันนี่โคตรแปลกเลยหันข้างหลังออกเนี่ย
นายลองทำเหมือนแบบเป็นตู้เย็นที่พังไงอยู่ในถังขยะอะไรแบบนี้ เออน่าจะได้อยู่นะครับ
เออ แต่เสียดายของนายกล่องไม่มา
เออมาทุกคนเป็นเพราะอะไรอะเนี่ยหรือว่ามันจะดูโกงเกินไปวะ
ฉันว่านะเขาต้องมีของที่ห้ามเข้าแน่เลยเว้ย
ใช่
เออน่าบางทีจะมีของที่ใช้ไม่ได้ไม่งั้นใช้เกินแมปแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเล่นสักรอบหนึ่งทุกคนครับแล้วออกเข้าใหม่ดูนะแล้วดูซิว่ามันจะโหลดไหมมาลองเล่นรอบแรกเลยแม่
โอเค เป็นสิ่งนี้
เป็นสิ่งนี้ด้วย
โอ้ยฉันก็เป็นสิ่งนี้เหมือนกันจะขอหาที่แอบก่อนนะเว้ย
โอ้มียาไหมเนี่ย
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะลองเดินหาพวกนายดูนะแล้วจะลองดูพวกนายเนียนไหม
โอเค
เติบเติบโอ้ย
รู้สึกโคตรเนียนเลย
โอ้โห ที่แบบนี้
โอ้ยเอเลี่ยนฉันไม่เห็นนายเลยทำไมนายเนียนจังเลยวะเนี่ย
งั้นล่ะฉันซ่อนตัวดีใช่ไหมเล่า
เออมาเนี่ยมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมเห็นเอเลี่ยนไหม
เออ เห็นเปล่าฉันอยู่ไหนเนี่ย
นั่นดิไม่เห็นเลยเห็นแต่ต้นไม้อะไรไม่รู้อ่ะ
เออ เห็นไหมล่ะฮะ เห็นแต่ต้นไม้
เออเนี่ย
เดินไปถอนต้นไม้เลยเจ้ากบ
เออ
<laughs>
นายจะไม่เนียนก็ต้องเก็บเหรียญนี่แหละเอเลี่ยนนะ
ฉันอยากได้เงิน
โอ้โหเห็นแก่เงินเรามาลองเดินหาฉลามดูซิว่าฉลามซ่อนตัวอยู่ที่ไหนโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs>
ไม่มีเสียงขาด้วยเมื่อกี้
โอ้โหดูเนียนจนเพื่อนมองไม่เห็นนะครับเหยียบหัวไปเลยเมื่อกี้เพื่อนเรา
อย่ามายุ่งนี่มันแค่ตู้เย็นเท่านั้นเอง
เอ้นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราดูซิฆาตกรจะอยู่แถวนี้เอ้ยคนนี้หรือเปล่านะเออเขายืนทำอะไรยืนคิดอะไรอยู่คิดว่าจะฆ่าไงดีหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงปืน
อ๋อเดี๋ยวนี่ฆาตกรอยู่นี่โอ้ยคนปีกนี้คนมีปีกสีแดง
โอ้
โอเค
นี่เลยทุกคนครับคนนี้จับตาดูไหมเออผมสีน้ำตาลแหลมๆนะคะแล้วก็มีปีกอ่ะเขาฟันอยู่กับที่ทำไมแน่
ฉันไม่เห็นใครเลยตรงฉันเนี่ย
อ๋อเขาเฝ้าปืนไว้พวกไหนมีคนไปเอาปืน
เออเออ ชั่วร้ายจริงๆเลย
เออ
นี่อ๋อมีคนหยิบปืนได้แล้วเออยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยจัดการมาเลย
ดูซิจะยิงได้ไหมทุกคนครับมองไม่เห็นแล้วนะ โอ้โห
อ้าตายแล้ว
นี่ขอเก็บนี่ก่อน
ตู้เย็นขอเก็บค่าไฟแป๊บหนึ่งนะเว้ย
<laughs> เฮ้ยขึ้นรถไปเลยฉลามอ่ะ
ว่าเดี๋ยวมานั่งนะเขาฟ้าปืนอยู่ว่ะตรงเนี้ยโอ้คนที่เก็บปืนเมื่อกี้โดนฆ่าไปแล้วเอ๊ะวิ่งขอเก็บปืนหน่อยโอ้ยเขาไม่ให้เก็บมา
เฮ้ยโหดร้ายจริงๆเลย
เออดูดีดูทุกคนครับฟันอยู่กับที่เก็บเลย แอบโอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยจะกอบเราด้วย
เออยิงยิงแล้วยิงแล้ว
เอา
ขอยิงทีนึงขอยิงทีนึงโอ้โหยังไม่ตาย
เฮ้ย
เลเลนลี่ reload ได้แล้ว
ไอ้จะกอบอ่ะ
เออเจ้าก บ
โอ้โหยิงยากมากเลยทุกคนเอเลี่ยนโอ้โหยังอยู่นี่อ่ะ
<laughs> วันนี้โอ้ยโอ้ย
เอเลี่ยนนายยืนเมื่อกี้เขาไม่เห็นนายใช่ไหม
เออฉันว่า
เอ
อ้าว
อ้าวชนะแล
ย้
ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อทุกคนแคบเอเลี่ยนกับฉลามยังมีชีวิตอยู่
นี่กระทืบเลย <laughs> ว่าแต่พวกนายร้อนหรือเปล่าอยากกินน้ำเย็นๆไหมอ่ะ
เออมาขอน้ำหน่อยสิมีน้ำให้กินไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอาเลยเนี่ยน้ำแข็งที่อยู่บนหัวฉันน่ะ
ไหนเอาเลยนี่ขอกอกินหน่อย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยน้ำลายไหลมาโดนฉันแล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมน้ำแข็งบาดปากวะเนี่ยเหมือนเหลี่ยมน้ำแข็งโดน
เออ โอ้ยคมมากเลย
โอ้ย
มาดูรอบนี้ทุกคนครับรอบนี้คือยังผมก็ยังไม่ได้ออกเข้าใหม่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอไปแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
เอ้ยเอ้ยฉันรู้สึกว่าด่านเนี่ยฉันจะโคตรเนียนเลยนะเว้ย
เออฉันก็ด้วย
เออ และยังไม่บอกเลยนะว่าใครเป็นอะไรนี่
โอ้ ฉันเป็นสิ่งที่มีโอกาสเป็นมากที่สุดนะ
ฉันเป็นต้นไม้
เป็นต้นไม้ โอเคแล้วคนแคมนี่ในนี้คือมีเครื่องตรวจใครจะมาตรวจกับฉันบ้าง
ฉันเอง
มาเลยมาตรวจกับฉันเลยมา เรียบร้อยโดนไปสิโดนไป้สิโดนไปสิคนนี้โดนไปสิ
ไอ
ตู้เย็นถูกทำเป็นเศษเหล็กไปขายแล้ว
โอ้ไม่
เออคนนี้โดนไปเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะโอ้โหแล้วเขาเป็น sheriff ด้วยคนนี้มาสบายแล้วงานนี้น้องสาวโดนแซ
ตามหาต้นไม้ให้เจอนะเจ้าเกิบ
โอ้ย
เออสู้ๆ
โอ้งานยากแน่เลยน่าจะมองไม่เห็นเลยต้นไม้น่าจะเนียนสุดๆ
เอเลียนนายไม่หาที่แอบหน่อยอะเนี่ย
เนี่ยแหละเนี่ยสุดแล้ว
อ่าคนนี้ทำอะไรตรงนี้ไม่เนียนนะไม่เนียนนะคะน้องสาว
ตามหาให้เจอนะและฆ่าให้หมดไปเลย
เออ
โอ้ไม่นะทุกคนครับมีคนมาเก็บปืนแล้วมาเจ้าเบคอนเมื่อกี้อ่ะเนี่ยน่าจะเก็บปืนไปแล้วนะ
โอ้ยนายไปฆ่าเขาเลยก็ได้นะเจ้ากบ
<laughs> น้องสาวนี่ไงน้องสาว
เออโดนซะ คนนี้คนนี้คนนี้โดนสิว้าวลบเลย
ต้นไม้ต้นไม้
ไว้
มาสวัสดี
ไอ้ต้นไม้อยู่ตรงนั้น
ต้นไม้วิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
เออ
โอ้เหรียญเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ยเหลือคนแค่สามคนเอ้ยต้นไม้
เอ๊ะไว้เออโดนซะ
ไอ้ โอ้ ย
โอ้โหต้นไม้บ้านไหนอยู่ในท่อไม่มีหรอก
เออฉันอุตส่าห์เป็นว่าชาวพืช
อะไรนี่คนที่ทำอะไร คนที่ทำอะไร ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน
นี่ไง โดน เรียบร้อย
ไว้เหลือคนนั้นเหลือคนนั้น
โอ้ ย
โอเคเดี๋ยวรอรอรอ
เขาเห็นเขาเห็นนาย
แต่เขาดูไม่เสียนะพุ่งสู้เลยไหม
ให้พงสู้ไปเลย
เอาดิ
มาเลยทุกคนครับพุ่งสู้ไปเลยขี้ขวาเพื่อปามีดไม่โดน อืม โดนหน่อย โดนหน่อยอ้าว
เออเอาปีไฟโอ้
อ้าว
ติดหลอดไฟเฉยเขาหายไปไหนเขาหายไปไหน
โอ้ยชนะให้ได้นะเว้ย
เออหายเจอจะเกือบนั่นไงนั่นไงในท่อ
ไว้ ในท่อเลย โอ้ในท่อมุมแคบซะด้วยมีสิทธิ์โดนเอ๊ะ
อ้าย
เอ๊ะ
เฮ้ยแล้วก็แบบ
เอ้วเอ้
อ้ายตื่นเต้น
ว จะหมดเวลาแล้วเอ
เอาสิเออ
อ
ฆาตกรหัวล้าน
เออ ไหนลองดูหน้าสิเนี่ยทำไมชอบยังเป็นหน้ากล่องไง
เฮ้ยเนี่ย เออ
นายลองออกเข้าใหม่ไหมอ่ะเจ้ากบ
หรือว่าบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้จริงๆนะเว้ยพวกนายนะเดี๋ยวลองใส่กล่องอยู่เดียวไหมเหลือแต่หัวอะไรแบบนี้
อ่ะลองดูลองดู
เดี๋ยวออกเข้าใหม่นะทุกคนครับแล้วเจอกันอีกรอบหนึ่งโอ้เซ็งมากเลยทุกคนครับคือพอดีว่าผมออกเข้าใหม่นะผมก็ไม่สามารถใช้กล่องได้เหมือนเดิมอ่ะคือกล่องมันโดนแบนอาจจะเซิร์ฟนี้ไปเลยอ่ะ
เอ้ยน่าเศร้าจริงๆเลยเว้ย
เออเสียใจ
เออนั่นแหละทุกคนโคตรเซ็งเลยนะคะเป็นว่าฉันก็ไม่ปลอมตัวแล้วกันนะให้พวกนายปลอมตัวพอ
โอเค
ว้ายโอ้ยงั้นฉันขอยืนตรงนี้เลยละกันนะ
เออ
ได้ลองหันหลังนี่อาจจะเนียนกว่านี้ลองหันหลังดูอ๋อ เนียน
โอ้เนียนเป๊ะเลย
ส่วนนี้เลยนี่คือนายไปไกลๆเถอะ
ไม่ฉันอยู่ตรงนี้แหละ
ไว้ พวกนายเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมจะคือ sheriff
ใช่แล้ว
โอ้ยใช่แล้วใช่แล้ว
มาทุกคนครับไอ้คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าต้องระวังตัวให้ดี
ฝากด้วยนะจะเกิบฉันเนียนอยู่
เออไอ้ไอ้คนนี้ทำอะไร
โอ้ย โอ้ยคนเข้ามาอย่างเยอะเลย
เอ
เออทำไมเพียบเลย
อ มาเดินตามกันทำไมเนี่ยมีฆาตกรหรือเปล่าสักคนหนึ่งตรงนี้มีไหม
เฮ้ยฉลามเนี่ยจะขยับมาทำไมเล่า
ว้ายจะถูกเบียดเว้ย
โอ้ยโอ้ยเนี่ยฆาตกร เออ
ว้า
โอเค
เอเลียน
ย โอ้โดนตัดต้นไม้แล้ว
เอเลี่ยนโดนปลานะทุกคนก่อนฆาตกรจะตายนะคะโอ้โหย
ขอบคุณมากเลยที่แก้แค้นให้
เมื่อกี้ตกใจมากเลยจู่ๆเอเลี่ยนถูกโค่นเฉยเลยเว้ย
เออ
มาทุกคนมาดูรอบนี้นะคะว่าใครจะเป็นอะไรนะคะโอเคมาเลยพวกนายผู้บริสุทธิ์นะ
เป็นแบบนี้แหละ
บริสุทธิ์อีกแล้วเว้ย
เหมือนกัน
พวกนายได้เป็นอย่างอื่นนอกจากผู้บริสุทธิ์หรือยัง
ยังเลย
ไม่มีวี่แววว่าจะได้เล่นแบบอย่างอื่นเลยอ่ะ
โอ้ทุกคนดูนั่นสิครับต้นไม้สุดเนียน
ไงเล่าฮะ
เก็บเหรียญด้วยนะครับ
ฉันคือต้นไม้ที่อยู่สูงสุดเนี่ย
โอ้โหโอ้ยคนนี้ก็เป็น sheriff นะระวังด้วยนะครับเดี๋ยวมีฆาตกรมาฆ่าคืน
โอ้ยยิงต้นไม้ก่อนเลย
ว้าย
<laughs> อยู่ด้วยนะแฮมสเตอร์ทำไมนายเหมือนกลัวฉันมาแฮมสเตอร์
นั่นเดีย
แฮมสเตอร์ใส่ได้ทำไมกระดาษลังใส่ไม่ได้ละเนี่ย
แม่แฮมสเตอร์อย่ามาชนฉันสิฉันยืนอยู่อย่ามาชนฉันก็บอกว่าอย่ามาชนฉันไงเล่า
ว้า
โอ้โหอะ
ย อ้าว
ว่าเดี๋ยวทำไมคนนี้เขายิงแม่นจังเลย
เอ้ยเอ้ยลังกระดาษ ลังกระดาษโผล่มาเจ้ากบ
เฮ้ยลังกระดาษโผล่
เฮ้ยเออว่าทำไมทีนี้เห็นลังกระดาษเฉยเลย
เฮ้ย
ลังกระดาษปีศาจหรือเปล่านี่
<laughs> ลังกระดาษล่องหนน่ะ
เออมาทุกคนแสดงว่ามันน่าจะปิดไอเทมนี้ไม่ให้แบบว่าให้คนใช้นะคะมันอาจจะโกงเกินไปอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยมีโอกาสเห็นแค่ตอนถูกยิงเองอ่ะเหรอเนี่ย
เออ
โอ้เซ็งมากเลยนึกว่าจะใช้ได้ทุกคนครับความสนุกหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือมีเหล่า เอฟ ซี เตรียมเลยนะครับผมนี่เลยเหล่า เอฟ ซี ก็จะฆ่าให้หมดเลยนะครับ <laughs> เว้ย
ถึงจะเป็น เอฟ ซี แต่ก็ไม่ไว้ชีวิตนะเว้ย
แต่จะว่าไปคนนี้คือที่ยิงฉันเมื่อกี้นี่
นายถูก เอฟ ซี ยิงตายกันเหรอเนี่ย
เออ
เอออะไรทุกคนรอบนี้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะพวกนายเป็นอะไรเหรอ
เหมือนเดิมแหละ
ฉันก็บริสุทธิ์เหมือนกันเว้ย
อ่าเดินมาทางนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องโดนเล็งแน่นอนระวังตัวไว้ก่อน
อ่ะคราวนี้ฉันเนียนมากๆเลย
นายขี้โมไอเล่นนายไม่เห็นจะเนียนเลยขู่ขามากหน้านาย
ว้ายไม่ใช่หน้าฉันสิเจ้ากบอยู่ไหน
โอ้ยถามมาฉันทำไม
เออถามหาเฉยๆ
เออฉันอยู่แถวๆนี้ฉันอยู่ตรงกลางมาหาฉันได้เลย
โอเคฉันไปหาแป๊บ
โอ้ย ไม่แน่จริงพวกนายก็หาฉันให้เจอสิ
นายอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้บอกก็รู้สิ
อ้าว
โอ้ยผู้หญิงเป็นฆาตกรเฮ้ย
ว้าย
ผู้หญิงผมส้มผู้หญิงผมส้มที่แต่งตัวไม่ค่อยดีเออแฮมสเตอร์ยิงเลยแฮมสเตอร์ยิงเลยเออ
โอ้
ฉลามนี่อย่าไปแช่น้ำสิอยู่ตู้เย็นพัง
เออเดี๋ยวตู้เย็นช็อตอ่ะ
ไอ้ไม่กลัวหรอกเว้ยนี่แน่
โอ้ย
อ๋อย
โอ้ยฉันจะสร้างน้ำแข็งเลย
เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าตู้เย็นคือสัตว์น้ำไงเด้อ อ๋อยรอบนี้เป็นเหมือนเดิมและกระดานเดิมด้วย
ฉันก็เป็นเหมือนเดิม
ไม่ต่างกันเลยเว้ย
โอ้ย อ๋อผู้ชายเป็นผู้ชายผมดำเป็นฆาตกร เอ้ยอ้าว
มันจบเร็วเหลือเกินนะ
อ่ะ เอ้ยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ เอฟ ซี นี่ก็มาจ้องหน้าเราอยู่นั่นแหละทุกคนดูดี
เออ
เขินนะเนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนเดิมนะครับรอบนี้
ฉันก็เป็นเหมือนเดิม
ส่วนฉันก็เหมือนเดิมเหมือนกัน
ขอร้องแหละเขาตื่นเต้นหน่อยนี้แบบขอลุ้นระทึกหน่อย
เออให้ฉันได้ลุ้นทีเถอะ
ไม่เอาแบบว่าโผล่มาเลยแล้วก็ตายเร็วนะฆาตกรนะเทียบๆหน่อยสิ
ไอ้จะเจอที่ซ่อนที่สุดยอดแล้วเว้ย
ขอให้ฉันได้โชว์ศักยภาพ
อ๋อเดี๋ยวนะคนนี้เขาเป็นฟักทองทำไมเขาได้โชว์ตัวเนี่ยดูดีฟักทองแล้วก็ตัวอ้วนด้วย
เฮ้ยเออฟักทองเหลี่ยม
ใหญ่กว่าลังกระดาษนายอีกนะนั่น
เออ
เออแหม่โอ้ขี้โกงอะทุกคนครับแล้วดูหน้าผู้หญิงคนนี้โอ้แฟนฉลามในอนาคต
ไอ้คนไหนล่ะเนี่ย
โอ้ขาวมาก
หน้าลิง โอ้แฟนฉลามในอนาคตแล้วคนนี้เหมาะสมเอ้ยคนไหนฉลามอ้อย
ไอ้
ไอ้ฉันเป็น sheriff เลยฉันถูกฆ่าคนแรกเลย
อ๋อ เอาเลยแฮมสเตอร์
อ๋อเรียบร้อย
เออ
ผู้หญิงคนเดิมเขาเป็นอีกแล้วทุกคนแคะแล้วก็โดนยิงไปแล้วตอนนี้โอ้ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เออไม่หนุกเลย
ยังไม่ทันได้ยิงใครเลย
<laughs>
นายมันก็เป็นแค่ตู้เย็นพังๆอะนะ เอเลี่ยนจะว่าไปนายรู้สึกคันไหมเนี่ย
อ่าฉันอึดอัดมากเลยตอนนี้หายใจไม่ค่อยสะดวกเลย
พอต้นไม้แหละ
พอฉลามเนี่ยแหละเนี่ยเอ้ย
<laughs>
ออกไปสิ
ฉันอยากขี่คอต้นไม้อยากปีนต้นไม้นะ
อ๋อก็ไปปีนของจริงสิ
นี่ละคนครับรำนี้เป็นเหมือนเดิมนะเดินตามเอเลี่ยนดีกว่าเอเลี่ยนเนียนนะเลยอยู่ตามเอเลี่ยนน่าจะปลอดภัย
เอออยู่ตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
เอเลี่ยนฉันอยู่ด้วยฉันอยู่ด้วย
ไม่อยากอยู่ด้วยหรอ
เออในบางตัวฉันหน่อยสิ
ไอ้อยู่ด้วยดิ
เอ๊ะ
ไม่นายไปอยู่สวรรค์เลยอ่ะ <laughs> หวัดดี
เอเลียน
โอ้โห no เอเลี่ยน
นี่แน่ นี่แน่
เอเลี่ยนฆาตกร
หวัดดีฉลาม
ไม่นะโอ้โอ้เชอรี่มาแน่เชอรี่มาแน่
อะไรจะแฮมสเตอร์
ระวังอีก
แฮมสเตอร์ นี่แน่
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนายนะเอเลี่ยนโอ้โหไว้ใจผิดรอบซะด้วยฉันนี่
<laughs>
โอ้เอเลี่ยนเดินมาแล้ว
หวัดดี
เอาไง
เอ๊ะตู้เย็นแอบ
แอบไหนอ่ะ
ไปติด
แอบไหนฮะตู้เย็น
<laughs> และนี่ก็คือตอนต้นไม้เอาคืนมนุษย์นะทุกคนครับดูสิ
อย่าทำให้ต้นไม้โกรธเกรี้ยว
โอ้ย
ฉันดุแล้วนะฉันโมโหแล้ว
เออนี่ใครคิดว่าต้นไม้ไม่มีชีวิต
ต้นไม้ก็มีหัวใจเหมือนกัน
แหมนี่ฆ่าเฟรนฉลามไปแล้วโอ้
นี่แน่ หมุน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 
นี่ศึกสู้นะครับต้นไม้กับสัตว์แฮมสเตอร์นะครับเผื่อมาดูซิเป็นไงเอ๊ะ
แฮมสเตอร์งงอยู่ว่าเอ้ยจะยิงตรงไหนดี
ไอ้ไอ้เอาไป
หวัดดีแฮมสเตอร์
เอามาโอ้โหแฮมสเตอร์เดิน
เรียบร้อย หวัดดีพ่อหนุ่มจะไปไหนอ่ะ
โอ้ยเขาเก็บปืนนั่นนะเขาจะเดินไปเก็บปืนนั่นแน่
โอ้ยขายได้นะเว้ย
ได้อยู่แล้ว
ลองดู ไป โอ้โหต้นไม้ศูนย์พัน
ต้นไม้ฉันไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป เออโดนทำลายแล้ว
ฉลามนายรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เย็นหรือเปล่า
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะ
แถมตอนเป็นนายก็ตายเร็วใช่ไหม
ใช่ ถูกฆ่าคนแรกด้วย
อ๋อน่าสงสารไอ้ตู้เย็นเดินตามทำไมอ่ะ
เฮ้ยตู้เย็นจะมาเข้าเตาผิงเว้ย
โอ้ย
อ๋อไปโอ้
โอ้ได้ยินเสียง
คนฆ่ากันแล้ว
โอ้คนปิดน้ำตาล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 นะ
ไกลๆ โอเคโอเคนั่นไงคนนั้นคนนั้นใช้ step เดิมใช้ใช้ step เดิม
อุ้ยนี่แอบเลย
เออแอบไปแอบไป step เดิมนะครับแบบนี้เอ้ยใช่ใช่ใช่
นี่ ไปฉลามระวัง
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกเว้ย
ว่าจริงอ่ะ
เขารู้ไหมโอ้เนียนอยู่แน่
เออฉันว่าเนียนมากๆเลย
โอ้แต่อย่าลืมนะคนนี้คือ เอฟ ซี เราเขารู้ว่านายเป็นอะไรนะฉลามนะ
ว่าตายแล้ว
มีความรู้สึกว่าใน part นี้ฆาตกรไม่ค่อยเดือดเลยนะคนครับ
ใช่
ฉันว่านะต้องเป็นพวกเราเว้ยฆาตกรน่ะถึงจะเดือด
ทำไม เอฟ ซี ต้องมามองหน้าเราด้วยนี่ฮะหน้าเรามีอะไรติดหรือเปล่า
คือเขาไม่เคยเห็นหน้าพวกเราอ่ะ ฉันว่าก็เห็นบ่อยอยู่นะ
เออแน่สีดูดี
ทำไม เต้นโชว์เลยเออ
เออเต้นโชว์ เอฟ ซี ไปเลยขอเต้นด้วยอ่ะ
โชว์เลยนี่หัวล้อด้วยเอา
เต้นไหม
อาจารย์ฮะตะไคร้หัวละ
มาลองดูในรอบนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
เออ
ด่านนี้ด่านอะไรครับเนี่ยมีที่ซ้อมปืนด้วย
เฮ้ย โอ้ยฉันไม่เคยเห็นด่านนี้เลยอ่ะ
เออแม่
ว่าด่านใหม่อ่ะ
เหมือนสถานีตำรวจนะเอ้ยด่านเดิมด่านเดิม
เออเดิมหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ฉันจะไม่แน่ใจอ่ะ
มันคือด่านเดิมเว้ยแต่ว่ามันเป็นแบบ
ใครเป็น
อ้า
โอ้โหเอเลียนชั่ว
โอ้ย
เออฉันอุตส่าห์จะมาเก็บเจ้ากบก่อนแท้ๆเลยว่าจะพืช
อ๋อ
เออฉันเสียใจที่ฉันต้องฆ่าพวกพ้อง
อ๋อนี่ขนาดเสียใจ
ขนาดเสียใจเนี่ยนะเดียวตายเลยไง
เออ
ผมว่าในอนาคตเนี่ยผมต้องเติม skill ซื้อแล้วนะไอ้พวกวิ่งพวกอะไรพวกนี้ไง
ไอ้จะได้เก่งกว่านี้ไง
เออเดี๋ยวค่อยไปเติมแบบว่าเบื้องหลังแล้วกันนะครับโอเคเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ววันนี้มาโดนฆ่าอย่างเดียว
ปีนต้นไม้ฉันเลยเจ้ากบ
อืมปีนต้นไม้เลย
ไปมีเสียงเมียด
ราดือนี่มาแอบในรถบรรทุกไหมแอบรถบรรทุกแอบไหม
อ่าไปไปขนส่งสินค้า
เออขนส่งสินค้าเลย
โอ้ยนี่อบอุ่นจนร้อนเลยเนี่ย
<laughs> โอป้ามากกว่าเนี่ย
ใช่ว่าในนี้ไม่มีใครเป็นหรอกถ้าเป็นได้โดนไปแล้ว โอ้โหเสียง้ปืน
โอ มีคนยิง
โอเคทุกคนครับคอยดูดีว่าใครคือฆาตกร
ฆาตกร
<laughs>
เนี่ย
อ้าวว้าวว้าว
คนไหน
ไม่ไม่ฉันเจอเชอรี่อะ
โอ้ยคนปีกผีเสื้อน่าสงสัยอ่ะ
ตอนนี้คือฆาตกรไม่เปิดเผยตัวตนอ้อเออหนีก่อนคนปีผีเสื้อหรือเปล่าวะดูหน้าตาสวยแต่ว่าอาจจะดูน่าน่ากลัวระวังระวังนะทุกคนครับต้องระวังตัวให้ดีเอาล่ะระหว่างนี้ก็มาเต้นรำก่อนที่ฆาตกรจะมาแล้วกันนะ
ระวง
โอ้ยนี่ฆาตกรเขาหลับหรือเปล่าเนี่ย
เออเขาเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เออนั่นสิเขารออะไรทำไมไม่ฆ่าเลยตอนนี้คนโคตรเยอะรีบฆ่าสักทีเถอะไอ้คนนั้นนะแมว
คนไหนอ่ะ
ผมดำๆแหลมๆที่กำลังเดินมานี่
เฮ้ย
มาเขาถืออะไรอ่ะ
เขาถืออะไรสักอย่างเว้ย
เออเขาถืออะไรอ่ะ
เออคืออะไรไอติมหมอ เหมือนจะเป็นไอติมนะเขาซ่อนมีดในไอติมแล้วป่ะนี่
<laughs>
นี่เราต้องเดินหาฆาตกรกันเหรอเนี่ย
เออคือไม่ใช่ฆาตกรเดินหาเราแล้วนะ
เออ ผมไม่ตื่นเต้นเลย
เอ้ยเออน้องสาวด้วยน่าสงสัยนะครับทำไมไม่มาอยู่กับเพื่อนอ้าว
อ้าวก็จบแล้ว
ไหนลองดูซิหน้าตาฆาตกรคือใครนี่
โอ้ยขอดูหน่อยฆาตกรขี้เกียจเดินเนี่ย
เออเราเหลือเยอะมากเลยนะ
ไหนลองดูซิฆาตกรอ๋อนี่ไง
อ๋อปีกผีเสื้อ
น้องปีกผีเสื้อจริงๆด้วย
ทำไมคุณไม่ฟังคนอื่นล่ะหรือว่าคุณเป็นแบบคนมองโลกสวยไม่ฆ่าคนแหละ
เฮ้ยรับไม่ได้
อย่าให้ฉลามเป็นนะฉลามเป็นนี่ฆ่าทุกคนบอกเลย
ใช่ข้าไม่เลี้ยงด้วย
บอกเลยไม่เหลือสักคนเว้ย
แม้กระทั่งตัวเองด้วยหรือเปล่า
จะฆ่าตัวเองทำไมเล่า
<laughs>
มัน
แม่
เจอแต่จบไวทั้งนั้นเลย
ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ฉลามต้องเป็นแล้วแหละจะได้เดือด
ฉันก็อยากเป็นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นนะสิ
ต้องรอดูว่าไหนไม่ได้เป็นอะไรกันแน่โอ้โหดูครับตอนนี้เรามีภาพฉายไปต้นไม้ในห้องประชุม
เออเป็นไงสีขาว
ว้าย
โอ้ยมีคนฆ่ากันแล้ว
อ่ะอย่างน้อยฉันไว้ใจเจ้ากบแล้ว
เออไม่ใช่ฉันแล้วหนึ่ง
อ่ะหวัดดีน้องสาวหัวขาวไอ้
<laughs> เฮ้ยทำไมน้องสาวเขาไม่ฆ่านายก่อนวะ
เออสงสัยฉันเนียน
เนียน
โอ้ฉันโดนตัดต้นไม้แล้ว
น้องสาวนี่ไงนี่ไงน้องสาวนายเหลี่ยมคนนั้นฉลาม
เออระวัง
ฉันเนียนอยู่อย่าเรียกฉันสิ
เฮ้ย
เออฉันถูกเดินเข้าหาเว้ย
โอ้นาวนี่ทุกคนครับเรามาดู sheriff กันดีกว่า
เออ
เฮ้ยแฮมสเตอร์หนีไปเออ
เออ โอ้คนนี้ยิงได้ดีว่ะ
โอ้ยยิงแม่นมากเลย
ฉันรออยู่นะฆาตกร
ฆาตกรตู้เย็น
รอบนี้ทุกคนครับเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว
ฉันว่านายน่าสงสัยนะเนี่ย
ฉันไม่น่าสงสัยหรอกวันนี้ฉันได้เป็นทั้งฆาตกรแล้วก็ได้เป็น
นายอะไร
sheriff ด้วยคุ้มไอ้
ไป
ใครไง
โอ้ยโอ้ยอย่างน้อยไม่ใช่เจ้ากบกับฉันแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เอเลี่ยนก็ไม่ใช่เอเลี่ยนก็ไม่ใช่
อ๋อใช่ว่าแฮมสเตอร์แน่เลย
โอ้ยจริงเหรอทำไมแฮมสเตอร์เขาดูเป็นคนดีนะ
แฮมสเตอร์เขาวิ่งผ่านเมื่อกี้เออโอ้โอ้ไม่ใช่แฮมสเตอร์แล้วอ๋อคนนี้คนนี้คนนี้
แน่ ไม่ใช่อ๋อคนนี้คนนี้ ชุดดำเซเว่นชุดดำเซเว่น
ปีน้ำตาล
หนีเลย
จะเป็น sheriff เว้ยฉันจะฆ่าเขาเอง
เออเอาเลย
ฆ่าเขาเลย ฆ่าเขาหน่อย
เขาวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ no
ไปไปไปอ่ะ
ระวังนะพวกนายเขาเลิกตามฉันแล้ว
อะไรฉัน
โอ้ยิงเลย
ฉลามมาดี
เฮ้ยไปอยู่เว้ย
ฉลามอ่ะ
ฉลามยิงให้โดนฉลามยิงให้โดน เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหน
ฉลามมันระวังจะกบอ่ะ
อ๋อ no อ๋อขอยืนใกล้ฉลามแล้วกันนะที่พึ่งพิงแอบ
ฉันวิ่งติด
อ๋อ no
เฮ้ยตู้เย็น
โอ้ย
อ้าวไปไหนแล้ว
อ๋อก็ตามฉันมาเนี่ยโอ้โหตามฉันมาพวกนายยิงหน่อยยิงหน่อย
โอ้แย่แล้ว
ยิงหน่อย โอ้ย
โอ้ยตู้เย็น
ยิงให้แม่หน่อยตู้เย็นนะตู้เย็นโอ้โหโหเขาปามีดระวังตัว
เอ
เออ
เออเปิดนี่เลยเป็นไงฉลามชาวว่าเนี่ยคือคู่ชีวิตนายนะมันมาขอแต่งงานเลยไหมนี่หน้าเหมือนกันเลยนี่
อ
เออเนี่ย
โอ้ยเขาแค่หน้าเหลี่ยมเหมือนฉันเองนะเว้ย
โอ้เหมาะมากเลยสามีภรรยา
คู่สร้างคู่สม
โอ้โหฉันว่านะถ้าลูกออกมานี่น่าจะเหลี่ยมทั้งตัวเลยนะเนี่ย
<laughs>
ลูกเกิดมาเป็นตู้เย็น เอาแล้วทุกคนรอบนี้โหบอกได้เลยว่าโคตรเบื่อเลยนะฮะเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่ต่างกันเลย
เออไม่ต่างด้วย
อ๋อ no ทำอะไรกันเนี่ยพวกนาย
กำลังแอบอยู่เว้ย
บางทีคนถือหมีแล้วก็ดูระแวงเหมือนกันนะแบบมันดูเหมือนเป็นมีดอะ
เออ ใช่เมื่อกี้ฉันตกใจเลย
เออคือถ้าถือหมีมันดูเป็นมีดมันน่ากลัวเลยถือมีดโชว์เลยดีกว่าแน่
ไอ้
ฉันว่าแล้วว่ามันแปลกๆ
เออ
นี
เว้ย
อยู่ๆก็เดินมาหา
่ มีดของจริงก็ต้องเป็นอย่างนี้นะน้องสา
ว้า
วโดนไปซะเป็นไงแล้วโอ๊ย
อ่ะเรียบร้อย
โอ้ยลังกระดาษโผล่เลย
โอ้โหย
ฆาตกรไม่เดือดเลยอ่ะ
เออไม่เดือดจริง
เขาหลบมุมแล้วเขาออกมายิงฉันแบบเซียนๆแน่ เอ
ผู้บริสุทธิ์
จะไปไหนเล่าเอ้า
โอ้ยต้นไม้จะมาขวางทางฉัน
จะไปตรงนี้เนี่ย
ฉันลำบากมากเลยอ่ะ เอฟ ซี ชอบเดินตามและฉันแอบไม่เนียนเลยเว้ย
<laughs>
เออการที่เรามี เอฟ ซี ก็แบบนี้แหละทุกคนแคปต้องระวังตัว <laughs> เดี๋ยวต้นไม้ฉายหนัง
อ่ามามาดูหนังต้นไม้เร็วหนังชีวิตต้นไม้
โอ้โหย
ว้าย
ไหนลองดูซิทุกคนแคปโอ้มีคนยิงอ้าวคนตายนี่คือใคร
อ๋อ ไอ้เย่
อ้าว โอ้โห
จบไปอีกแล้ว
ฆาตกรตายในลิฟต์ โอ้ยโอเครอบนี้ก็เป็นไปตามนี้แหละทุกคนครับ
เออ
อ่า
โอ้ยนี่ฉัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่ได้เป็นเลยเว้ย
นายต้องได้เป็นก่อนที่จะจบคลิปนะเว้ย
เออจะได้เดือดเดือด
ใช่
ฉันอยากเป็นฆาตกร
ระหว่างนี้คือผมต้องหาที่แอบแล้วทุกคนไม่อยากสูงสิงกับใครไว้ได้ไงคนนั้นเป็นแน่แน่
ไปด้วย
คนไหนอ่ะ
เห็นไหมดาบสีลุงแน่คนนั้นคนที่เคยเป็นฮีโร่เก่ายิงเลย
อ๋อ
โอ้ยเห็นแล้วเว้ย
โอเคทุกคนคนนี้นี่เองนะครับยิงมันดิ sheriff ยิงมัน
เขาปามีดเขาปามีดอ่ะ
ไอ้จะกบระวัง
โอ้โอ้โดดข้ามหัว โดดเลย นี่
นี่ไป
โดดไปว้ายโอ้โห
อ่ะ โอ้ กล่องฟีบ
นี่ไงเอเลี่ยนนายโดนเอเลี่ยน
เออฉันก็ต้องโดนอยู่แล้วอ่ะเป็นธรรมดาโอ้
โอ้เป็นต้นไม้ต้องถูกตัดอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
เอเลีย
เรียบร้อย
น
เขาเอาไม้ฉันไปสร้างบ้านแล้ว
โอ้โอ้ยฉลามฉันบอกแล้วว่านายโคตรเนียนถ้าอยู่ตรงเนี้ยนานๆนะนี่ทุกคนฆาตกรคนนี้กำลังฆ่า เอฟ ซี คนนี้ของเรา มึงอ๋อเดินไปแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
เฮ้ยพวกนายเงียบๆด้วยอย่าส่งเสียงดัง
เออฉันว่านายไม่ต้องสู้หรอกเพราะคนนี้เขาเก่งมากนะ
ใช่เขาแม่นมากเลย
ดูจากดาบเขาก็เท่มากเลยเหมือนเอามาจากไอติมวอล
เขาเดินหาใหญ่เลยอะตอนนี้
ตอนนี้เหลือสามคนก็คือนายคนนึงแล้วก็แฟนนายแล้วก็ผู้หญิงคนนี้
สรุปตกลงเป็นแฟนกันแล้วสินะเนี่ย
เออ
<laughs>
เนี่ยฉันยัดเยียดให้เลยในหน้าเหมือนกันเป๊ะ
<laughs> เข้าไปไหนแล้วอ่ะฉันอยากไปเก็บปืนฉันอยากเป็นฮีโร่อ่ะ
เพราะฉันเวียนหัวเลยคำมุดเมื่อกี้
ไม่ต้องเป็นหรอกฮีโร่ฉลามอยู่เฉยไปให้หมดเวลาเลยนายจะออกมาทำไม
ฉันคือฮีโร่ฉลามฮีโร่
เก็บปืนเก็บปืน
นะเก็บไปยังไงมาแล้วอ่ะ
นั่นไงมาแล้ว อ้า
ไอ
เอ้ย
้
โอ้ฮีโร่ของจริงว่ะทุกคนดูสิ
นัดเดียวพอ
ยิงได้เหลี่ยมมากสำหรับคลิปนี้ทุกคนพอแค่นี้แล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
อ๋อฉันอยากเห็นกล่องเป็นๆของนายจริงๆเลยแบบเนี้ย
เออแหมมันไม่มีกล่องเสียดายมากเลยทุกคนครับเซ็ง
เออถ้าได้เห็นนายเป็นกล่องนะมันคงจะเนียนมากๆเลย
เออ
ส่วนฉันอยากเป็นฆาตกร จะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วยังไม่ได้เป็นเลย
เสียใจด้วย